สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดวิว IG กันค่ะกเดเลยค่ะาไปในเว็บไซต์ Google ค่ะพิมพ์คำว่า KMT h หรือกดพานลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ,คะเว็บไซต์ KMT h t จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดต,ตามเพิ่มคนาดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนเ์เพิ่มรีวิวและบริการอืน่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ f a c e b o o k YouTube IG Tik Tok t w i t t e r ร e l e gram นะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะเป็นบริการออนไลน์่ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะเพ,เพื่อนๆ่นใดน,นะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสมารถกดสมัครเข้าใช้งานนนนกั้้ตรงีเลยะะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรัดผ่านยืนยันทัดผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ2ติ๊กสมัครกับเขาใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่งายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนได้นะคะที่เคยเล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยะคะ่ะกดเขาใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ามดสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะคะส,สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะกดไปแพลตฟอร์มไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะเลือกในแพลตฟอร์มของ IG นะคะตรงนี้เลยนะคะด้านบนสุดเลยค่ะในมุมบตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะส,สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะก็ขอเลือกเป็นตัว j ัดวิวไอจีนะคะ เป็นยอดวิวด้านบนสุดนะคะยอดวิวทุกประเภทเลยบริการตรงนี้นะคะก็มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะสามารถเลือกสัรใช้บริการด้วยกันได้เช่นกันนะคะขอเลือกไปด้านบนสุดเช่นกันค่ะบริการตรงนี้นะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนเพื่อสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะเป็นรายละเอียดของ order ของเพื่อนเองนะคะลิงก์ตัวนี้นะคะคัดลอกกันมาได้เลยนะคะจากโพลที่เรจะใช้บริการค่ะคัดลอกกันมาได้เลยนะคะตัวนี้นะคะยอดเติมนะคะ ของเรียวตัวนี้ก็จะอยู่ที่เป็นตัวนี้นะ,นนะคะย่ะคันลอกมาได้เลยนะคะนำมาวางได้เลยค่ะตัวนี้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยใส่ไปหนึ่งร้อยนะคะในราคาสามบาทกดส่งได้เลยนะคะระบบก,ก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือ,อของเพื่อนเพื่อนเองค่ะที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่นาะ้นนีกันทั้งหมดเลยนะคะด้านหน้านะตรงนี้คือเลข order ของเพื่อนเพื่อนเองนะคะค่ะเพื่อนเพใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าอยอดอะไรไม่ขึ้นสามารถนำเลขเด d ด้านหน้าตรงนี้ส่งให้อดินได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะสถานะตอนนี้รนเราดําเนินการกันอยู่นะคะรอการสครูนึงคะ่ะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนกิวโค้ดเออเงินแมบสลิปอังเปอว์เลดชิลเพย์นะคะคริปโตสามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะตรงนี้เลยค่ะมาดูบริการนะคะบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะกดไปด้านในได้เลยนะคะกดตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยค่ะกดเข้าไปได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคับสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมาดูแนะนําเพื่อนกันนะคะแนะนําเพื่อนตรงนี้หากผู้เพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นห้าเปอร์ซกันเลยค่ะมาดูตัวช่วยเหลือกันค่ะตัวช่วยเหลือตรงนี้หากผู้เพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดรายไม่ขึ้นสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนาเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะมีช่องทางปัญหาเลือกกันไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตอนนี้กลับไปดูที่ตอนนี้นะคะยอดวิวไอจก็ขึ้นกันมาแล้วค่ะจากสองพสเป็นสองพแล้วนะคะ,คะเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเขา้าไปในเว็บไซต์ทูผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะเพื่อนเพื่อนทานใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรก,กิจออนไลน์การสร้างตัวตน การเปิดก,การมองเห็นนะคะก็ให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยอ่อนเพื่อนดูนะคะอย่าลืมเีือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ k m MM m k T เนะคะ